นี่แหละนะฮะ เราเราไม่อยากให้คนเนี่ยมาเอาของเราแต่เราก็ไม่ทำอะไร ในบ้านของเราเองนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องปลาน้อยก็เรียกว่าก็เป็นเพียงได้ไปจดทะเบียนร่วมกันแต่ความจริงแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ผลิตไม่ได้อะไรที่ที่มันจะเป็นผลประโยชน์ที่มันควรจะเป็นควรจะมีควรจะได้ตรงนี้นะฮะ นี่ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย ผมพูดถึงปัญหา ที่เราพัฒนามามีปัญหาอย่างนี้ นะฮะแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะเรื่องความยากจนเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ แต่ว่าที่ที่ที่คนมักจะไม่พูดถึงคือเรื่องของ ของ อะไรทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรความหลากหลายชีวภาพแล้วก็สิทธิใน ทรัพย์สินทางปัญญานะเพราะฉะนั้น ที่บอกว่าทางเลือกของประเทศไทยในอนาคตเนี่ยก็คือว่า ในรัฐธรรมนูญฉบับปีห้าสิบเนี่ย เป็น ฉบับปฏิรูปแล้วนะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของพวก เอ็น จี โอ ผลักดันเหมือนกันนะฮะที่จะให้ท้องถิ่นมีอย่างนี้เพราะแต่ก่อนนี้ เวลาพูดเราพูดถึงการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย เราจะพูดจังหวัดอำเภอตำบลหมู่บ้านจบ นะ แต่ตอนนี้เราเริ่มเริ่มพูดชุมชนแล้ว เราพูดถึงเรื่องสิทธิของชุมชนแล้วตอนนี้นี่ก็เป็น นี่ก็เป็นมิติใหม่นะครับที่ผมอยากจะให้นักศึกษาได้ได้ได้รับทราบว่าตรงนี้เนี่ยชุมชนก็เป็นหน่วยที่มีความสำคัญอย่างยิ่งที่จะเป็นหน่วยของ แหล่งของการเรียนรู้แล้วแหล่งที่เราจะ เอ่ออะไรอะพัฒนาขึ้น จนกระทั่งสามารถที่จะ อะไร ศึกษาใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติและพัฒนาไปเรื่อยๆผมคิดว่าการพัฒนาที่จะสร้างความ พัฒนาก้าวหน้าของชนบทนั้น คงไม่ใช่อยู่ที่ไป ไปตั้งโน่นตั้งนี่อะไรต่างๆนี่ที่เรา พัฒนาจากแง่ของของกระทรวงมหาดไทยนะแต่ตัวเรื่องของการทรัพยากร แล้วก็คือปฏิรูปการศึกษา ตรงนี้เนี่ย เผยว่าการศึกษานั้นจะต้องแบ่งเป็นสองส่วนที่ผมได้พูดมาแล้วแต่ว่าส่วนหนึ่งที่มีความสำคัญก็คือ เรื่องของทรัพยากรท้องถิ่นเรื่องภูมิปัญญาท้องถิ่นต้องพัฒนาจนกระทั่งให้มัน มีการความเจริญก้าวหน้าขึ้นและตรงนั้นแหละครับ ปัญหาความยากจนของชนบทเนี่ย ก็จะค่อยๆคลี่คลายไป นะนี่ก็เป็น นี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมอยากจะได้ ได้นำเอามาเสนอ ในในวันนี้ผมจะไม่อยากจะ พูดอะไรมากไปกว่านี้แต่ว่าที่เหลือเนี่ย เพราะว่าที่ผมพูดนี่ก็พูดกับใกล้ตัวของพวกเราทุกคนเพราะหลายๆคนเนี่ยก็มาจากชนบทก็เยอะนะครับตรงนี้เนี่ยผมอยากจะผมพูดเป็นโจทย์นะฮะเป็นโจทย์ตรงนี้แล้ว พวกเราทั้งหลายจะคิดยังไงเนี่ย ผมก็อยากจะรับฟังเหมือนกันนะครับผมอยากจะ ยุติเพียงแค่นี้ก่อนได้ไหมฮะแล้วเราเรามาลองลองเสวนากัน ครับคือคืออย่างนี้ครับสุดท้ายก็อย่างนี้ครับผมอยากให้พวกเราเนี่ยให้ความ สนใจ รัฐธรรมนูญที่ผมพูดถึงเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก มีแค่สองมาตราผมก็รู้สึกว่า ก็ผิดหวังเหมือนกันที่ เรื่องที่มีความสำคัญมากๆเนี่ย สภาล่างเอาไปบรรจุไว้แค่ สองมาตรานะฮะ แล้วก็ในประการสำคัญก็คือว่า พูดถึงอำนาจของรัฐที่จะไปอย่างที่มาตาพุทธอย่างแถว ชายฝั่งทะเลตะวันออกที่ผมได้พูดถึงเนี่ยไปตั้งโรงโรงงาน พอเราออกรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เพียงว่าต้องผ่านความเห็นชอบ ต้องมาให้ความข้อมูลให้แรงต่าง และผ่านความผมเชื่อว่ามันไม่พอ นะครับเพราะว่า ผลที่สุดแล้วให้ความเห็นชอบก็คือการให้ ความเห็นชอบในการเข้าไปตั้งโรงงานอะไรต่างๆแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าไม่มีมาตราอะไรที่ที่จะ ส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้อะไรต่างๆอันนี้เรายังไม่เคยคิดเพราะว่าอันนี้เป็นเป็น เป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่งที่ ควรจะบรรจุในรัฐธรรมนูญแล้วก็ควรจะบรรจุให้สิทธิ์ควรจะพูดถึงเรื่องการปฏิรูปการศึกษานี่เราไม่มีนะการศึกษาที่พูดในที่นี้ก็ตอนหลังๆนี่ก็เป็นเรื่องที่ เบ็ดเตล็ดปลีกย่อยมากนะฮะแต่ว่าในหลักสำคัญผมอยากจะฝาก นักศึกษาไว้ว่าต่อไปเนี่ย ถ้าจะมีบทบาทอะไรในเรื่องอย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญนะครับมันเป็นเรื่องที่จะต้อง เรื่องของการพัฒนาที่จะต้อง มีเป้าหมายที่สำคัญว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรามี เรามี ความเป็นตัวเราเนี่ยมันคืออะไรบ้าง ความเป็นตัวเราคงไม่คงไม่ใช่แค่เป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลแบบฝรั่ง หรือไม่แค่ชุมชนตั้งรวมกันเป็นเฉยๆ แต่ว่าเรายังมีทรัพยากร เรายังมีภูมิปัญญา นะผมอยากจะเห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ย บรรจุเข้ามาในระบบการศึกษา และให้ความสำคัญกับ ปราชญ์ชาวบ้านรู้สึกวันนี้ก็มาพูดด้วย นะ พ่อประยง นะฮะผมอยากให้พ่อประยงได้ช่วย ต่อเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะฮะผมคิดว่าเพราะพ่อประยงพ่อประยงนี้ก็ ผมก็เคยไปเยี่ยมเยียนนะฮะในช่วงที่ผมออกชนบท ผมคิดว่าท่านคงจะให้อะไร ที่จะได้ เสนอแนะหรือให้ความรู้ต่อพวกเราที่ที่เป็นประโยชน์
ครับ
นะฮะได้ตรงนี้
ครับผม
ท่านไม่มีอะไรผมก็ขอ
ครับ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 ขอบพระคุณท่านอาจารย์ครับ
ยุติเพียงแค่นี้ขอบคุณนะครับ
ครับขอพวกเราปรบมือดังๆให้ท่านอาจารย์ครับ